มาค่ะ วันนี้เราจะจัดเตรียมส่งมอบมีดกุลขาหรือว่า Khukuri นะคะ ก็ Khukuri นี่เป็นภาษาท้องถิ่นนะคะของเนปาลนะคะเขาก็จะเรียกเป็น Khukuri นะคะ สองเล่มนี้รุ่น Service Number 1 นะคะ ก็มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะจัดเตรียมส่งมอบแพ็คไปให้ทั้งสองท่านที่ได้จองไว้นะคะ ที่ได้สั่งไว้นะคะ อันนี้ก็ มีของพร้อมส่งเลย ต้องบอกว่าตอนนี้ยังมีว่างอีก 2 เล่มนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดท่านใดสนใจรุ่น Service Number 1 นี้ก็แจ้งได้นะคะ มีหลายท่านว่ายังมีเข้ามาอีกเรื่อยๆไหมอาจจะมีแต่ว่าเว้นระยะสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวอาจจะ รออีกสักระยะหนึ่งแล้วจะมีนำเข้ามา ตอนนี้ก็คือเคลียร์ของที่อยู่ในสต็อกที่เนปาลเรียบร้อยแล้วหมดแล้วค่ะ นะคะ ก็เดี๋ยวเรารออาจจะมีรุ่นที่แบบว่าดู อัปเดตนิดนึงว่า ในขนาดใหญ่มากนะคะ นำ ก็จะ มาหรือว่า มา เรา เอา เป็น ใน นั้นเรา ซื้อติดไม้ติดมือ จ่ายกันถึงเล่ม หนึ่ง มาก มาก เรา เป็นสีเงิน หลายว่ารอบ แต่ว่าเข้ามาใหม่ละ นิดนึง ถ้า นี้ไปก็จะเป็นสีเงิน หรือแบบ ขายให้ ที่ เลยนะ ชิ้นละ กัน เลยค่ะ นี่ หน้า A5 เพราะ ใช้อยู่ นำ ที่เป็น ออกมาได้แบบมุม รักก็ เวทเขาเลยค่ะคือมี เรื่องสีมีเรื่องที่เป็นคนอะไรต่างๆ คอยดอกบัว หลาย ก็เดียว เลยรุ่น นี่ นี่เป็นสัญลักษณ์ ที่เบต ไว้ใช้ วาง การเสียบโพสิเสียบอะไรต่างๆเสียบสวดมนต์น่ารักน่ารักให้ดู ตรง งานได้หมดโอเคหรือว่าอีก ได้ส่วน เลยท่าน ของช่วงเดือนนี้ การตั้งใจ เป็น แล้วก็ยินดีมากเลยค่ะ ในรอบนี้นะคะ โอเคค่ะก็เดี๋ยวจะเตรียมส่งมอบแพ็คทั้งสองเล่มนี้ อ้าวโอเค